ขอต้อนรับสู่หลักสูตร Website for Online Magazine นะครับ ในตอนนี้ผมจะพูดถึงภาพรวมนะครับในการที่เราจะเรียนหลักสูตรนี้ว่าเราจะได้อะไรบ้างนะครับสองอย่างหลักที่เราจะได้จากการเรียนหลักสูตรนี้จนจบนะครับ ก็คืออันที่หนึ่งคือการสร้างเว็บไซต์เหมือนหน้าในตัวอย่างนี้นะครับ เราจะสร้างเว็บไซต์แบบนี้ได้ โดยเว็บไซต์ที่เราจะสร้าง จะใช้โปรแกรมที่ชื่อว่า WordPress ในการควบคุมนะครับ ซึ่งจะมีหลังบ้านนะครับ ใช้ในการควบคุมการทำงานของเรานะครับ นอกจากนี้สิ่งที่สองที่เราจะได้ก็คือการสร้างหนังสือออนไลน์ ในรูปแบบที่เราเรียกว่า e-magazine หรือว่า online magazine โดยคอนเซปต์ของหนังสือออนไลน์ จะเป็นลักษณะของการเปิดหนังสือเหมือนหนังสือจริงผ่านเว็บไซต์นะครับ แบบนี้ โดยที่ลักษณะของการทำงานของตัวนี้ซึ่งเป็นโปรแกรม freeware นะครับ เราสามารถที่จะใช้ได้เลย จะทำงานอยู่บนหลักการของการนำรูปภาพมาวางเรียงกัน แล้วควบคุมด้วยโปรแกรมอีกตัวหนึ่งนะครับ เพื่อทำให้เกิดการเปิดหรือว่าเอฟเฟกต์ในการเปิดแบบสามมิติแบบนี้นะครับ เราสามารถประยุกต์ใช้การสร้างหนังสือออนไลน์หรือว่า e-magazine ในรูปแบบต่างๆนะครับ ยกตัวอย่างเช่นนะครับ ตรงนี้เป็นแคตตาล็อกสินค้านะครับ ที่ผมทำขึ้นมาให้ดู เป็นโบรชัวร์สินค้านะครับ ที่เราทำเป็นสิ่งพิมพ์นะครับ เราก็ใช้ไฟล์ที่เราสร้างเอาไว้นะครับ มาทำเป็น e-magazine ได้ ซึ่งสามารถซูมเข้าไปดูรายละเอียดได้ เห็นไหมครับ ตัวหนังสือเล็กๆ ก็สามารถอ่านได้นะครับ นอกจากนั้นนะครับ เราอาจจะนำหนังสือคู่มือนะครับ ซึ่งเราอาจจะสร้างไว้ด้วยโปรแกรมอย่างเช่น Microsoft Word หรือว่าเราอาจจะมีการสร้างเป็น พี ดี เอฟ เอาไว้นำมาใส่ในตู้นะครับ เพื่อเป็นการประยุกต์ในเชิงของการใช้เว็บไซต์ตัวนี้เป็นแหล่งรวมของคู่มือก็ได้นะครับ นี่คือการซูมหนึ่งต่อหนึ่งทำให้สามารถอ่านรายละเอียดได้นะครับ หรือแม้กระทั่งนะครับ เราจะใช้เป็นที่แสดงผลงาน ตัวอย่างนี้เป็นผลงานของบริษัทนะครับ ที่ทำพวก e-learning นะครับ ให้กับหน่วยงานต่างๆ สามารถใช้ตัวนี้เพื่อแสดงผลงานอย่างนี้ก็ได้นะครับ ซึ่งเราจะเริ่มนะครับ โดยการเรียนจากขั้นที่ง่ายนะครับ ขั้นที่ง่ายก็คือการใช้โปรแกรม สองสาม ตัวนะครับ ซึ่งเป็น freeware ในการสร้างอัลบั้มรูปภาพนะครับ แบบนี้ ตัวนี้คือการใช้โปรแกรมที่ชื่อว่า Photoscape นะครับ ในตัวอย่างนี้ไม่มี Photoshop เลยนะครับ ในการสร้างอัลบั้มรูปภาพ เพียงดึงรูปมาวางในธีมที่กำหนดนะครับ ปรับเปลี่ยนกรอบในแบบที่เราต้องการนะครับ ก็จะทำให้เราสามารถสร้างแคตตาล็อก สวยๆนะครับ ซึ่งถ้าภาพเหล่านี้เนี่ยเป็นภาพสินค้าหรือภาพ เเด็กๆ หรือว่าลูกของเราก็จะเป็นตัว photo album ที่น่าประทับใจนะครับ หรือแม้แม้กระทั่งที่จะใส่เอฟเฟกต์เพิ่มเข้าไปอีกนิดหน่อย นะครับ นี่ก็ยังไม่ได้ใช้ Photoshop นะครับ นี่ใช้ Photoscape นะครับ ก็สามารถสร้างสรรค์ผลงานที่ สวยงามแบบนี้นะครับ แล้วก็ตัวอย่างนี้เราจะได้เรียนในเวิร์กช็อปด้วยนะครับ วิธีการจะทำยังไงนะครับ หรือแม้กระทั่งง่ายๆ ก็คือกรณีที่เรามีไฟล์ PowerPoint ในเครื่อง ตัวอย่างนี้เป็นไฟล์ PowerPoint ที่ติดมากับโปรแกรม PowerPoint สองพันสิบ เราสามารถนำ PowerPoint มาแปลงเป็นหนังสือเปิดได้แบบนี้ได้เลย นะครับ โดยที่แทบจะไม่ต้องทำอะไรเลย นะครับ นี่ก็คือสิ่งที่เราจะได้เรียนรู้ สองอย่างหลักนะครับ อันที่หนึ่งก็คือการสร้างเว็บไซต์รวมถึงการดูแล ซึ่งโปรแกรมที่เราจะใช้คือโปรแกรมที่ชื่อว่า WordPress นะครับ นี่คือด้านหลังบ้าน ตัวอย่างนะครับ นี่คือรายชื่อหนังสือเห็นไหมครับ ที่เราแสดงในหน้าจอเมื่อกี้ ถูกควบคุมด้วยโปรแกรมที่ชื่อว่า WordPress ซึ่งเป็นโปรแกรมที่ใช้ง่ายนะครับ ใช้งานคล้ายๆกับ Microsoft Word แต่ว่าเป็นโซลูชันที่เราจัดพิเศษนะครับ ซึ่งจะทำให้สร้างเป็นตู้หนังสือได้โดยง่ายนะครับ แล้วก็อันที่สองก็คือเราจะสร้างหนังสือแต่ละเล่ม เพื่อที่จะนำมาเชื่อมกันกับระบบของเว็บไซต์ ก็จะทำให้เราสามารถสร้างตู้หนังสือ แบบออนไลน์นะครับ ที่เราตั้งชื่อว่า Website for Online Magazine สามารถนำไปประยุกต์ใช้นะครับหลากหลายได้ นะครับ จัดหมวดหมู่ให้กับหนังสือได้นะครับ ว่าจะดูเฉพาะหนังสือในกลุ่มที่เราต้องการ อย่างเช่นรายละเอียดเกี่ยวกับสินค้าหรือว่า Product กลุ่มที่เป็น Photo Gallery หรือว่าเป็น User Manual ซึ่งตรงนี้เราสามารถ จัดเพิ่มเติมได้ตามใจเรา นอกจากนี้นะครับในโซลูชันนี้เรายังมีลักษณะของการ ทำงานเป็นลักษณะของ Website for Online Magazine Service ก็คือสำหรับคนที่ไม่มีเวลาในการเรียนหรือต้องการงานรีบด่วน สามารถที่จะใช้บริการให้เราสร้างเว็บไซต์แบบนี้ เพียงท่านส่งคอนเทนต์นะครับหรือว่าข้อมูลมาให้เรา เราก็จะทำเว็บไซต์แบบนี้พร้อมกับหนังสือเปิดได้ให้เลยนะครับ ตรงนี้ก็เป็นภาพรวมทั้งหมดของหลักสูตรนี้นะครับ ซึ่งเราจะมาเรียนกันในตอนต่อๆไป